พี่โอเล่ครับจะเรียนถามเรื่องการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยประธานนะครับ ย้อนกลับไป รายการนี้เราจัดมากี่ปีแล้วครับพี่
ครับก่อนอื่นสวัสดีครับผมกนิษฐ์นันท์ศรีเสมอนะครับประธานสโมสรบางกอกซิตี้ เอฟ ซี นะครับในฐานะประธานอำนวยการฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลรายการบางกอกซิตี้ไทยแลนด์ยูธคัพ สองพันยี่สิบสาม นะครับชิงถ้วยประธานพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสบรีกรมหมื่นสุทัศนารีนาถเนี่ยครับครั้งนี้เป็นครั้งที่สามครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจัดมาสามครั้งนะครับ ครั้งแรกเราจัดที่ ชิงชนะเลิศที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงครับตอนนั้นเราจัดแข่งขันในรุ่น สิบห้า ปีนะฮะและครั้งที่สองเราจัดการแข่งขัน สามรุ่นฮะที่โรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมจังหวัดชลบุรีตอนนั้นเป็นรุ่น สิบสาม ปี สิบห้า ปีแล้วก็ สิบเจ็ด ปีนะครับ แล้วก็มาคราวนี้เราจัด ครั้งที่สามเราเห็นได้ต่อยอดนักกีฬาของเราครับจากคราวที่แล้วได้ขึ้นสู่รุ่น สิบสี่ ปี สิบหก ปีและ สิบแปด ปีครับ
ปีนี้จัดกี่รุ่น แล้วผ่านไปกี่รุ่น
ก็เราจัดแข่งขัน สามรุ่นนะครับรุ่น สิบสี่ ปี สิบหก ปีและ สิบแปด ปีแล้วเราแข่งขัน ได้คู่ชิงชนะเลิศรุ่น สิบสี่ ปีมาแล้วนะฮะทีมโรงเรียนพระแม่มารีสาธรท่าเรือนะครับ จะพบกับทีมโรงเรียน บ้านคลองมือไซจังหวัดชลบุรีครับแล้วก็รุ่น สิบหก ปีคู่ชิงชนะเลิศนะฮะ จะเป็นโรงเรียนพระแม่มารีสาธรท่าเรือครับพบกับทีมโรงเรียนหนองจอกพิทยานุสรณ์นะครับอันนี้เรากำลังแข่งขันในรุ่น สิบแปด ปีรุ่นสุดท้ายครับทั้งสามรุ่นเราจะไปชิงชนะเลิศที่สนามศุภชลาศัยครับกีฬาสถานแห่งชาติจัดแข่งขันเป็นทัวร์นาเมนต์ครับในทุกรุ่นเราจำกัดไว้ที่ไม่เกินรุ่นละ สิบหก ทีมนะครับ แล้วก็จัดแข่งขันแบ่งสายเป็น สี่กรุ๊ปฮะ เอ บี ซี ฮะแล้วก็เอาทีมอันดับหนึ่งอันดับสองเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะฮะแล้วก็เพื่อหาคู่ชิงชนะเลิศ ที่จะจัดการแข่งขันที่สนามศุภชลาศัยกีฬาสถานแห่งชาติโดย ทางกรมพละเป็นเจ้าภาพร่วมกับเราครับแล้วก็สนาม ศุภชลาศัยกีฬาสถานแห่งชาติเพิ่งปรับปรุงใหม่ครับเราจะได้ไปยนโฉมสนามกีฬาสถานแห่งชาติแห่งนี้ฮะสนามศุภในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ สโมสรบางกอกซิตี้นะฮะร่วมกับกรมพละศึกษาครับจะเป็นเจ้าภาพร่วมในการจัดการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศที่เป็น เกียรติอย่างสูงนะครับถ้วยประธานพระองค์เจ้าสมสมรีกรมหมื่นสุทธนารีนาถนะครับ ช่วงเช้าเวลา เก้าโมงเนี่ยเราจะแข่งขันชิงชนะเลิศในรุ่น สิบสี่ ปีนะฮะเสร็จจากรุ่น สิบสี่ ปีเราก็ชิงชนะเลิศในรุ่น สิบหก ปีฮะ ปิดท้าย ปิดโครงการของเรารุ่น สิบแปด ปีแล้วเราจะมีทีม วี ไอ พี ฮะคู่พิเศษครับ ที่ อาจจะได้รับเกียรติ จากผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะทั้งกรมพละศึกษานะครับแล้วก็ วุฒิสภา ท่านดรชาญวิทย์ผลชีวิน ที่เป็นที่ปรึกษาสโมสรฝ่ายจัดการแข่งขันนะฮะเลยมาร่วมรายการพร้อมอาจจะมีพี่เชาลูกหนังติดล้อเอ่อเงี้ยฮะ มาร่วมแจมเพื่อให้ วงการฟุตบอลเยาวชนของเรา ได้คึกครื้น ในรอบคัดเลือกในรุ่น สิบสี่ ปีกับ สิบหก ปีที่สนามศรีสมาน เอฟ ซี ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับและรุ่น สิบแปด ปีเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณที่สนามกีฬาภูติอนันต์ฮะกองทัพเรือบางนาเนี่ยฮะสะพุดบางนาพร้อมด้วยพี่บินบรรลือฤทธิ์พี่เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะฮะมูลนิธิ ร่วมกตัญญูได้มาสนับสนุนรายการของเราได้นำ เจ้าหน้าที่และ หน่วยกู้ชีพมาช่วยดูแล กรรมการและนักกีฬาเยาวชนของเราที่ทำการแข่งขันครั้งนี้นะฮะพร้อมกับผู้สนับสนุน ได้หลายท่านที่มีส่วนร่วมในการส่งเสริมผลักดันโครงการของเราให้เด็กเยาวชนของเราได้พัฒนาทัดเทียมนานาชาตินะฮะมันเป็นเวทีการแข่งขันส่งเสริมเด็กเยาวชนของประเทศไทยเปิดทั่วภูมิภาคแต่ละทีมที่มาแข่งขันฮะมาไกลครับ ทีมที่เคยร่วมการแข่งขันของเราไม่ว่าจะไม่มาจากเชียงใหม่จากใต้จากอีสานชัยภูมิหรืออะไรหลายที่ครับเพชรบุรีวันนี้ก็มาแข่งขันนะฮะ เพราะว่าเราเปิดโอกาสให้แต่ละทีมได้ยกระดับทีมของตัวเองฮะ
สุดท้ายให้พี่โอเล่ประชาสัมพันธ์ทุกวันเสาร์ ที่สนามภูติอนันต์
ครับ
มาชมครับ
ครับก็ขอเชิญชวนครับ ผู้สนใจฮะในเกมกีฬาลูกหนัง ที่จะผลักดันส่งเสริมเยาวชนของเราครับทุกวันเสาร์เราจัดการแข่งขันเมื่อสัปเสาร์ ที่แล้วแล้วก็สัปดาห์นี้เสาร์นี้นะครับที่สนามภูติอานันต์ครับการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนรุ่นอายุไม่เกินสิบแปดปีครับรายการบางกอกซิตี้ไทยแลนด์ยูทครับ สองพันยี่สิบสามครับชิงถ้วยประธานพระเจ้าวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมบูรีกรมหมื่นสุทธนารีนาถนะครับ ครั้งที่สามประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกฮะ พร้อมชิงทุนการศึกษานะครับแล้วก็ทางลูกหนังลูกหนังติดล้อฮะสปอร์ตทีวีพี่ชาว มาช่วย ส่งเสริมผลักดัน เยาวชนของเรานะฮะวัตถุประสงค์ของโครงการนะครับสนับสนุนทุนการศึกษาเด็กนักกีฬาที่ขาดแคลนคุณทรัพย์นะฮะแล้วว่าทางเราก็ได้มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียน ที่ยากจนที่เราได้มอบมาทุกครั้งนะครับ เพื่อจะได้ไปส่งเสริมพัฒนา เด็กหรือว่าโรงเรียนที่ขาดแคลนนะไม่ว่าจะเป็นทุนทรัพย์หรือว่าอุปกรณ์กีฬาสำหรับออกกำลังกายครับ